เฮ้ย เล็ก พี่ เมื่อกี้คุณยายแอบมองเล็กตรงนี้ คุณยายแอบมองเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออ ว่ามาเจอนี่
ไปไป
คุณยายใส่แว่นน่ะ
ไม่ทันมองเลย
ยืนมองอย่างนี้แล้วผม แผ่นกล้องไปที่เขาหันหลังไปเลยเขาเดินไปเลยทุกคน พี่ครับ เหมือนการเคลื่อนไหวในบ้านทุกคนเมื่อกี้ผมกำลังจะขึ้นไปข้างบนนะแต่ว่าเจอการเคลื่อนไหวข้างบนตรงบ้านหลังนั้นก็เลยอยู่ถ่ายก่อนพี่ ผมไม่รู้ว่าเขา เล็กเล็กเล็กเข้ามาเล็กเข้ามาเล็ก
ใช่
อะไร
นี่
ใครวะนะทุกคน พี่
เขาเรียกเราอะ
เฮ้ย ยี่คนเดิมวะเล็ก
กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนอีกครั้งนะทุกคนนะ
สวัสดีครับ
นี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วซึ่งเราอยู่ที่เดิมคือหมู่บ้านลึกลับหรือว่าหมู่บ้านกลางภูเขา ที่มีเรื่องแปลกๆให้ลุ้นหรือว่าให้ เราติดตามเรื่อยๆทุกคนนะ ตอนนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ผมเข้าไปนั่งคุย กับ ลุงลุงน้าๆของผมกับตอบทุกคนนะพี่ๆ FC ก็อาจจะได้ชมอาจจะได้ดูแล้วว่าเข้าไปบนบ้านแล้วรู้สึกเคว้งเคว้งรู้สึก แปลกๆมากๆพี่ๆซึ่งใหญ่ก็ แอบถ่ายอยู่ด้านล่างแอบเก็บภาพซึ่งผมตีเนียนเข้าไปอยู่ข้างบนคนเดียว
เก็บภาพเก็บวิดีโอใช่
ก็คือเราต้องทำให้มันเนียนทุกคนนะไม่งั้นจะจับผิดเราจนได้
ใช่ ซึ่งอย่างที่บอกฮะทุกคนอยากให้ไปดูคลิปที่แล้วก่อน
ใช่
ถ้าอย่าเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะดูไม่รู้เรื่องนะ
อาจจะไม่รู้เรื่อง
ให้ดูคลิปที่แล้วว่าเรามาทำอะไรเริ่มต้นจากอะไรแล้วก็ เรามีจุดประสงค์อะไรจากคลิปที่แล้วก็คือวันนี้ผมได้ตั้งใจมาเอาตรงคือมาจับผิดแหละมาดูว่ามีอะไรผิดปกติที่นี่แล้วก็
เดี๋ยว
พวกลุงคุณตาคุณยายอะมีอะไรที่แบบว่าเป็น ความแบบว่าผิดปกติของพวกเขาที่แบบว่า ไม่ใช่คนทั่วไปเงี้ยความผิดปกติที่ทำให้แบบว่าเราดูพิรุธออกเนี่ยแต่ว่าตอนเนี้ย ที่ผมเจออย่างแรกคือรู้ไหม พวกเขาแบบพยายามแบบว่าคุยเบี่ยงไปเบี่ยงไปเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องหมู่บ้านอ่ะ
เบี่ยงไปอย่างอื่นพยายามไม่ให้เขาเรื่องหมู่บ้าน
อืม
เดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวผมอ่ะจะเป็นคนเล่าให้ฟังว่าขึ้นไปคุยบนกระต๊อบแล้วได้คำพูดอะไรมาบ้าง
อืม
ซึ่งจะไปหาที่ตั้งแคมป์ก่อน ตั้งแคมป์เพื่อนั่งคุยตอนนี้พวกเราอยู่ตรงสะพานที่ใกล้กับบ้านเขาซึ่งอาจจะดูไม่ดี
แล้วก็
ผมจะ ไปขึ้นไฟชีกันนะ
หาจุดที่ปลอดภัยกว่านี้
จุดที่เปิดปลอดภัยแล้วไกลจากบ้านเขาหน่อยหนึ่งแล้วก็จะ ไปเล่าให้ฟังว่า
เก็บภาพไปรวมนะ
ได้คุยอะไรบ้างแล้วก็ มีอะไรบ้างที่ผมได้รู้เกี่ยวกับการขึ้นไปนั่งบนนั้นเมื่อกี้ ต้องบอกเลยว่าพวกเขา อยู่แบบ ไม่คิดว่ามนุษย์ทั่วไปจะอยู่ได้ทุกคนนะอยู่แบบเรียบง่ายแล้วก็ แปลกๆอะทุกคนนะผมก็ไม่รู้แปลกแบบ อยู่กันได้ไงทุกคนนะไป
พี่ๆครับจะบอกว่าข้างนอกอากาศโคตรดีนะแต่ว่าเรามาข้างในเนี่ยรู้สึกว่าอากาศมันแปรปรวนอยู่หมดจะมืดก็มืดเลยทุกคนดิ
อืม
มืดตอนเนี้ยฟ้าครึ้มมาอีกแล้วอารมณ์มันฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก เหมือนมืดให้เราแบบดูรู้สึกผวารู้สึกกลัว
อืม ใช่
พี่ๆครับมันแปลกๆที่นี่นะ แล้วก็สีน้ำที่นี่มันดูไม่ธรรมชาติเลยทุกคน
อืมไป
จะไปหาที่จุด
ไปขึ้นไปคิดกัน
ไฟชีแล้วก็นั่งเพื่อฝนตกจะให้กันฝนด้วย
ติดริมน้ำเหมือนกัน ใช่
ไปทุกคน น่ากินข้าว คนเราไปเก็บภาพรวมๆมามุมกว้างมุมไหนเครื่องไฟชีได้อะ
คุณก็
พี่ผมขอ ถ่ายแบบตอนที่เขานั่งทานข้าวนะ พี่เจอไหม เขามานั่งทานข้าวกันสองคน ซึ่ง เราไม่เจอคุณตาคุณยายมาทานข้าวร่วมกันนะ
ฟ้าที่
งง
ฟ้ามืดแล้วอะไม่รู้ฝนตกหรือเปล่า
ทุกคนงงมากเมื่อกี้ยังเปิดอยู่เลยใช่ปะ
อยู่แสงส่องอยู่ฟ้าก็มืดตอนที่ว่าตอนแรกก็แสงส่องสว่างอยู่
ที่มันดูแปลกๆมันทำให้เราคิดว่าเอ้ยที่นี่มันปกติหรือเปล่าวะ
อืม
ขอดูมุมนี้ก่อนนะแบบมันดูน่ากลัวทุกคนดูดิ
พวกเขาดูสังเกตพวกเขานั่งอ่ะพี่เขานั่งเหมือนคนไม่มีชีวิตชีวาเหมือนคนแบบว่าโดนบังคับด้วยการไม่แบบ มนต์ดำอ่ะ เหมือนไม่ใช่คนปกตินะ
แล้วจุดนี้พวกกูเจองูเขียวข้างก่อนปะ
อืมต้นเนี้ย ทุกคนครับดูดิ ตอนกลางวันเราไม่เจออาคารนะเราไม่เจออะไรเลย
ใช่งงมาก
ตอนเนี้ยแต่พอกลางคืนมาเราเห็นชัดเลยอาคารอยู่หลังตกตอนนี้เราไม่เจอนะ
ครั้งก่อนที่น้องหายตัวไปจากตรงนั้นทุกคนจุดที่เป็นน้ำตกไหลใช่ปะแล้วน้องก็เดินตามใครไปไม่รู้ทุกคนแล้วก็บอกว่าเป็นผู้หญิง ตรงไหนเดียเล็ก
นี่แหละที่โล่งๆเนี่ยหาใครจะสิ
มองเห็นบ้านเขาปะล่ะ
เห็นอยู่นะมุมเนี้ย ว่า
เราอยากเห็นแบบว่าพฤติกรรมเขาเลยว่าเขาทำอะไรกันบ้างอะ
มีไหม เนี่ยมุมเนี้ยมันก็จะเห็นว่าเขาทำอะไรยังไงอยู่ในบ้านอะ
การเคลื่อนไหวเขานะ
ส่องไป อืม
ลองดู
เพราะถ้าเราอยู่ข้างบนอะยังไงก็โดนจับผิดแน่ๆมันเห็นกลางคืน
โอเคพี่เดี๋ยวเราจะเลือกเอามุมนี้ทุกคนนะ
อืม
แล้วก็จะดูการเคลื่อนไหวแล้วก็บางทีเราจะลองแอบย่องเข้าไปเดินดูเขาว่า
อืม
หลังกอไผ่เนี่ยว่าเขาทำอะไรโอเคปะ
อืม อืม
ไป
ตั้งกล้องเข้ามา
เตรียมพื้นที่ก่อน
ระวัง
ทุกคนได้มุมนี้ทุกคนนะก็จะเอา มุมที่เป็น นั่งแล้วก็จะแผนกล้องเข้าไปข้างในเลยไง ใช่ปะ ผมมุมนี้แล้วทุกคน
คู่ไปไหนคู่
กระเป๋ามันจะใบมา
เออเหมือนนี้ โอเคมา เดี๋ยว
ขอแผนกล้องก่อน
ไปดูว่าเขาทำอะไรยังไงนะ
ดูเก็บภาพรวมมาแบบรอบๆเผื่อมีอะไรเคลื่อนไหวรอบๆเราจะมองแบบสายตามองไม่เห็นเนี่ยให้กล้องเป็นหลักฐานนะ ไปดูกันทุกคน ตั้งกล้องมุมไหนดีวะมุมนี้ได้ปะ หรือว่ามุมนี่หินดีกว่ามั้ง
อืม
หินหรือแผนเข้าไปดีกว่ามั้งไม่ต้องเน้นเท้าพวกกูหรอกไม่ต้องเน้นไฟชี้พวกกูหรอกเน้นหินเดียว เรามองเข้าไป โอเคทุกคนเอามุมนี้เป็นหลักนะแล้วก็จะ ดูพื้นที่รอบๆ 0.5 ได้ไหม
ได้ไหมไกลปะ
ไม่ต้องฟ้าดูมืดมากเลยทุกคนดูดิ ยังได้อยู่เดี๋ยวเราจะแอบซุ่มในหลังกอไผ่ใช่ปะ
เออ เงียบนะโคตรเงียบเลย
เงียบโคตรเงียบเลยทุกคนไม่มีเสียงแม้แต่
มีเสียงสายน้ำ
นกแทบจะไม่ร้องเลยทุกคน เราดูกันทุกคน พี่เล็กก็กำลังจะเดินไปดูพื้นที่รอบๆนะผมก็อยู่เฝ้าดูกล้องจุดนี้ทุกคน เล็กกำลังไปแล้วเล็กกำลังไปแล้วไปดูไปแอบซุ่มดูหลังกอไผ่ด้วยทุกคน กล้องก็ไม่ค่อยนิ่งนะทุกคนผมก็เก่งๆสั้นๆนะ โอ้ไม่นิ่งเลยพี่ ให้พี่ทีช่วยดูพื้นที่รอบๆอะ ถ้าใครเจอผิดปกติหรือว่ามีอะไรเคลื่อนไหวบอกเราได้ทุกคนบางทีเรามองไม่เห็นหรือมองไม่ทันนะทุกคนนะ ตอนนี้คุณลุงสองคนที่นั่งทานข้าวก็เงียบเลยทุกคนไม่รู้ทานข้าวเสร็จหรือยังนะ แล้วก็ท้องฟ้าคือแบบมืดครึ้มมากเลยพี่ ดูอึมครึมอึมครึมนะดูแบบ สยองสยองหน่อย แล้วไปไหนวะเนี่ย ให้พี่ดู ในบ้านให้ใกล้สุดนะ เดี๋ยวจับบ้านหลังนี้เป็นหลักนะว่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า มีคุณลุงสองคน กินข้าว เสร็จแล้วหรือยัง ใครเดินมาจากข้างบน ไม่ไปคุยเขาแล้วไปคุยเขาแล้วไปดูพฤติกรรมเขาว่าตอนเขากินข้าวแบบยังไงยังไงเงี้ย
นะ
เป็นไงบ้างเล็ก
ที่ไปเจอ
นี่กูโฟกัสที่บ้านหลังนี้โดยเฉพาะเนี่ยเพราะว่าลุงสองคนมันมีพฤติกรรมแปลกๆว่ะ
เงียบไปเลย
เมื่อกี้ทำอะไรอยู่อะ
ไม่ได้อยู่สองคนไม่คุยกันเลยนั่งเฉยเลย
ไม่พูดไม่จาเลยเหรอ
ไม่คุยกันไม่
เฮ้ยเขาสรุปเขาจะกินข้าวจริงป่ะ
ไม่มีอะไรเลย
เอ้า มันเขาบอกไปกินข้าวแต่ว่าเล็กบอกว่าในบนโต๊ะของ บนที่วางอาหารไม่เจออะไรสักอย่าง
ไม่คุยว่าฟังกันฟังกันได้
ทุกคนเดี๋ยวมาฟังเล็กเล่าเรื่องราวที่ไปนั่ง คุยกับเขาในตอนคลิปแรกอะเล็กก็ไม่สรุปว่ามันเป็นอะไรบ้างนะทุกคนนะมาเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมุมกล้องนะทุกคน
โอเคทุกคน ที่ผมได้ขึ้นไปคุยกับเขาก่อนหน้านี้จากคลิปที่แล้วนะทุกคนนะ ก็พยายามคุยเรื่องที่นี่แต่เขาเบี่ยงมากเบี่ยงไปคุยเรื่องอื่น
เบนเหมือนแบบไม่อยากให้รู้ไม่อยากให้เรารู้อะว่าที่นี่เป็นยังไงที่ไหนอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ ผมถามว่าที่นี่อยู่กันมานานยังเขาว่า ก็นานแล้วแต่ว่าไม่บอกว่านานแค่ไหน นานเฉยแล้วก็ผมถามว่าแล้วใช้ชีวิตกันที่ยังไงครับอยู่ยังไงกินยังไง โหก็หาผักเก็บผักกินทั่วไป แต่ร่างกายเขาอะดูเป็นสมบูรณ์นะ
รอกูดูเขาผอมโซมนะคนนั้นเนี่ย
ดูไม่ อืม
กระดูกโผล่สั่นกระดูกโผล่เยอะมากไม่รู้ว่าเขากินอะไรกันหรือว่าเขากินเฉพาะมังสวิรัติ
แล้วก็ที่ถ่ายมาเนี่ยไม่เคยใส่เสื้อเลย ถอดเสื้อตลอด ผมถามว่าไม่ใส่เสื้อกันเหรอครับเขาบอกว่า แต่ไม่สนุกก็คือแบบว่า
ไม่สบายตัวเงี้ย
ชอบแบบนี้มากกว่า แล้วก็ผมพยายามคุยเรื่องแบบพี่ๆให้มากๆแต่เขาพยายามไม่ค่อยพูดนะบางทีก็ไม่ตอบผมนะบางทีอะ
บางคำถามที่แบบว่าทำให้เขาว่ารู้สึกว่าไม่อยากตอบเงี้ย
อืม
อ๋อพี่ๆครับอย่างที่บอกครับเรายังไม่รู้ความจริงว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านอะไรกันแน่ชื่อหมู่บ้านก็ไม่มี แล้วก็ที่มาที่ไป
อยู่ไม่ถึง 10 คนไม่เกิน 5คน
หมู่บ้านเกิด ใช่
<coughs>
หมู่บ้านเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่มีใครมาอยู่ เพิ่มเติมไหมมากกว่านี้ไหม ไม่รู้เลย
แล้วก็ที่สำคัญนะ ผมไปเจอสิ่ง แปลกๆตรงใกล้ๆบ้านคุณยายเมื่อกี้ที่เดินขึ้นไปอะ ไปเจอเป็น อะไรบางอย่างแล้วเขาก็ให้กูออกมาเขาไม่ให้กูเข้าไป
เป็น
ไม่รู้ที่เก็บอะไรไม่รู้
รูปปั้นเป็นอะไร
ที่เก็บอะไรบางอย่าง
แต่พอไปเจอ
เขาไล่ผมออกมาเมื่อกี้
บ้านคุณยายที่เราเดินผ่านเข้ามาหลังแรก
เขาบอกว่า ใช่ใช่เยอะเลยใช่บอกอย่างนี้คือไปไปอย่าเข้ามาเขาบอกอย่างนี้ ไม่รู้ว่าในนั้นคืออะไรนะ
พี่ครับในตอนนี้ที่เรา
มันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่
ปรับมุมกล้องมาตอนหน้าเราตอนนี้แต่สายตาผมก็มองไปรอบๆนะ ว่ามีอะไร ที่เคลื่อนไหวผิดปกติหรือว่า มีใครเดินเข้ามาที่นี่หรือเปล่า ซึ่งเราพยายามอยู่ห่างเพราะว่าเรากลัวเขาจะยินเสียงเราคุยกันไง
เออ
ว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยเขาจะจับผิดเราได้แล้วก็ที่สำคัญที่ผมอยากอธิบายให้พี่ฟังเพราะว่า บางคนคิดว่าทำไมไม่เอากล้องไปถ่ายใกล้ๆทำไมไม่เอากล้องไปถ่ายพวกหน้าเขาใกล้ๆ
มันทำไม่ได้พี่
คือ ถ้าเขาแบบ คิดที่จะไล่เราออกหมู่บ้านเมื่อไหร่นะเราจะซวยแน่ทุกคนบอกเลยเพราะว่าเรา
อืม
มาถ่ายโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเลย นะพี่นะซึ่งเขาไม่รู้ว่าเราถ่ายวิดีโอด้วยซ้ำผมว่าตอนนี้นะเขาคิดว่า
เรามาเราขอแต่เราไม่ได้ขอว่าถ่ายค่อยคลิป
เรา ใช่เราไม่ได้บอกเขาว่าเราถ่ายวิดีโอหรืออะไรนะเราแอบถ่ายพี่อยากให้เข้าใจจุดนี้บางคนบอกว่าทำไมไม่เอากล้องมาใกล้ตัวเขาเลยบ้านเขาเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้พี่ ถ้าเขาไล่เราออกเมื่อไหร่เราซวยแน่เราอาจจะไม่มีโอกาสกลับมาพิสูจน์ความจริงอีกแต่เรายังไม่รู้ความจริงเราเลยต้องเก็บความลับไว้ให้เงียบที่สุดให้เขาแบบ ไม่จับผิดเราให้ง่ายอ่ะทุกคน โอเคนี่เราดูแล้วบอกว่าคุณลุงสองคนที่นั่งกินข้าวก็แปลกๆไม่พูดไม่จากันเลยเงียบกินข้าวอะไรกันเงียบเลย จะเอาดูต่อไหมดูกล้องหลังก่อนหรือว่า ดูบรรยากาศรอบๆเลย
ตั้งให้พี่ดูก็ได้ ตั้งทิ้งไว้พี่คนตั้ง
เดี๋ยวผมเปิดเป็นกล้องหลังเหมือนเดิมแล้วก็ให้พี่ดูมุมข้างหน้านะไป
ก็จะเห็น
พี่ครับเดี๋ยวผมเลยจะนั่งกินอะไรไปเรื่อยๆทุกคนนะก็ ดู ผ่านกล้องว่ามีอะไร ผิดปกติหรือเปล่า เล็กแต่คุณตาไปไหนวะเจอคุณยายคุณก็หลานเขาอ่ะ
<coughs> ไม่รู้ไปไหน
วางตรงนะคนผมว่าผมแอบหลอนนะที่คุณยายแกอยู่เอาอันเนี้ยสร้อยเหรอ
อืม
เอาสร้อยมาให้ดูมันสร้อยแบบคนแบบโบราณเนี่ยคนสมัยก่อนนี่พี่ลูกปัดเหรอเป็นลูกปัดเหรอ
อืม อืม
ตอนนี้ฟ้าครึ้มมากๆ
อากาศแบบแปรเปลี่ยนนะ
ว่านะ ไม่ต้องพยายามให้เดียว
อืมเสีย
เอา
ไม่ใช่กี่วัน ถ้าเกิดคุณยายแกมาแล้วฝั่งอะไรนี้เราคนรักแกมา แปลกไหม
ทุกคน เล็กบอกว่า ตอนนี้ได้ไปดูของดูพื้นที่ด้านบนอะ แล้วผมอยู่เนี่ยผมดูกล้องอะ เล็กบอกว่าคุณยายกำลังทำท่าทีฝังอะไรสักอย่างทุกคน ไม่รู้ว่าฝังอะไรทุกคน แล้วเขาบอกเลยว่าอย่ามาตรงนี้อย่ามาตรงนี้เขากำลังทำแบบ ธุระอยู่เงี้ย ก็เขาก็ไล่กล้องมาพี่ เดี๋ยวก็ได้งงว่ามันเป็นอะไรกันแน่ฝัง ซ่อนอะไรหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย พี่ เมื่อกี้คุณยายแอบมองเลยตรงนี้
เฮ้ย
คุณยายแอบมองที่
ใช่เหรอ
เออ ว่ามาเจอพี่
ไปไป
คุณยายใส่แว่นน่ะ
ไม่ทันมองเลย
พี่มองอย่างนี้แล้วผม ผ่านกล้องไปที่เขาหันหลังไปเลยเขาเดินไปเลยทุกคน เนี่ย
ไหน
ไอ้ตรงแค่เรานอนคืนก่อนไง
อืม
เอ้าคุณยายไปแอบมองทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไปไม่เหมือนเมื่อกี้นะไปแม่
แอบมองทำไมวะ พี่คุณยายก็มีพิรุธนะแอบมายืนมองเราแล้วก็ ผมดูนะแค่ผมกลัวพี่แกใส่แว่นแล้วก็ยิ้มปากแดงๆอะพี่ แกกินมากเหรอ
แล้วก็ชวนเรา
พี่แกยืนมองงั้นเลยพี่ผมเห็นเลยคุณยายแกใส่ผ้าถุง
แล้วก็ชวนเรานอนที่นี่
คืนนี้เหรอ พี่คุณยายเลยบอกคุณยายแกชวนนอนที่นี่ แบบเหมือนแบบ คืนนี้เราที่นี่กันไหมอย่างเงี้ยเขาถามอย่างงี้ทุกคนผมแบบก็แอบ จิตตกเหมือนกันนะ
เขาบอกเขาจะเตรียมที่นอนไว้ให้
เตรียมทำได้เลยเหรอ
อืม
พี่ผมรอดูนะว่าจะมีคนลุงของคนนั้นเป็นออกมาจากบ้านหรือเปล่า คุณแค่คุณยายเหรอ อืม ผมไม่รู้ตอนนี้คนตายคนไปไหนทุกคน มันเข้าไปนะ ผมไม่ให้เขา ไม่รู้ว่าเป็นไง เฮ้ยแล้วเขายืนขึ้นแล้วเขายืนขึ้นแล้ว มีการเคลื่อนไหวในบ้านเล็ก ทุกคน ผมจะได้เอาไปหาเขานะ ไปคุยกับเขาแล้วก็เอาขนมนี้ไปให้เขา เอาซื้อขนมมาแล้วเดี๋ยวไปให้เขา ดูซิว่าเขาจะกินหรือเปล่า ไปดีวะ แล้วก็มองมาแล้วก็มองมา แล้วก็มองมาแล้ว ก็ยืนมองเราทุกคนยืนมองเรา เล็กมาตามมา มาตามมา
บอกว่า ขอบใจมากหนู ลุง
เขากินเหรอ
เขาบอกขอบใจมากหนู ลุงขอนอนก่อนเขาบอกงี้ ไม่ได้กินเขาบอกว่าขอบใจ
เขารับไว้เฉยแต่ไม่กิน
เขาบอกขอนอนก่อนลุงขอนอนก่อนนะ พูดแบบน้ำเสียงที่แบบว่านิ่งๆอ่ะ
ไม่มีชีวิตชีวาอย่างเงี้ยหรอ คุณยายแอบมองแล้วก็ไปดูคุณยายคุณยายแกเป็นไงวะยืนมองทำไมวะ
ไม่รู้เมื่อกี้มีเสียงอะไรก็ไม่รู้ตุ๊บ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 ตรงข้างบนอ่ะ
คนแต่ก็ไปดูข้างบนกันดีกว่าไป พี่ครับ เหมือนการเคลื่อนไหวในบ้านทุกคนเมื่อกี้ผมกำลังจะขึ้นไปข้างบนนะแต่ว่าเจอการเคลื่อนไหวข้างบนตรงบ้านหลังนั้นก็เลยอยู่ถ่ายก่อนพี่ ผมไม่รู้ว่าเขา เล็กเล็กเล็กห้องมาแล้วเล็กห้องมาแล้วเล็ก
ใช่
อะไร
นี่
อะไร ใครวะนะทุกคน พี่
เขาเรียกเราอ่ะ
เฮ้ย ยี่คนเดิมวะเล็ก
เอาของไป
เขาเรียกเหรอพี่เป็นหญิงคนเดิมที่เราเรียกน้องชายผมบอกว่า พี่คิดอะ
ใช่
แล้วของมาของมาของเอาลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วแหวนก็ได้แหวน เล็ก เล็กหายไปแล้ว
เฮ้ย
เล็กหายไปแล้วเล็ก อย่าเอาไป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 
เฮ้ยไปไหนวะ
อย่าเข้าไป
โอ้ยตัวเพนะ ผมมันจะตัวเพนะออกมาเลยเนี่ย
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
มันกลัววะ มันรู้ตัวเหรอ
ไม่รู้แต่ว่าเขาหายไปแล้วหายมาที่หายไปแล้วอะ
เดี๋ยวพี่ก่อนนะรออีกนะ
อย่าไปไกลเกินนะมึง เขาไม่คุ้ไม่อยู่เจอวิ่งปริศนาออกมาเรียกพี่ไม่รู้เป็นใครพี่ถ้าชุดเป็นคนโบราณเลย แต่มันร่างกายแล้วเนาะมันเพิ่งจะกินข้าวเสร็จหรือเปล่า เล็ก เล็ก เล็กเจออะไรเปล่า มึงตามไปเหรอไม่ต้องตามไปหรอก เป็นพวกวิญญาณนะเล็ก
โคตรไวเลยเว้ย
ไม่แน่เป็นพวกวิญญาณนะเล็ก
ไวมากเลยอะ
อยู่มุมนั้นเลยมุมอับนั่นแหละมุมที่มันมืดๆอ่ะ
จำได้ไหมไอ้คนที่มาเรียกที่เราตอนคืนอะ
ใช่
มันเรียกไอ้กิจอะตอนมาอาบน้ำอะแล้วก็โผล่มาตรงนี้มันเรียกไอ้กิจอะ
กูคนเดียวกันวะ
เป็นใครวะ
ผู้หญิง ผมยาวดำ ใส่ชุดเป็นคนโบราณเลย
โอ้ไม่ใช่ทีเนี้ยแปลกๆเนี่ย
กูเจอที่นี้แปลกแล้วเริ่มแปลกแล้วคนมันอยู่มันแบบแปลกๆแล้วพี่ตอนเนี้ย
ใช่ กูว่านะ มีคนที่อยู่เบื้องหลัง พวก มนต์ดำหรือเปล่า
เกี่ยวกับไสยศาสตร์นี้เหรอ
เป็นที่เกิดอะไรนะ
ไม่รู้ว่ามันก็บอกยากว่ะ
คล้ายๆแม่มดที่เป็นภาพลวงตา ฝั่งนี้ใช่ไหมที่เราเจอบ้านนะแต่ตรงนี้ไม่มีเลย
ใช่วันจริงๆตรงข้ามเนี่ยเราไปคืนก่อนเราก็ไปเจอศาลาสักอย่างเหมือนเป็นบ้านร้างเหมือนเป็น อะไรร้างๆผมบอกไม่ถูกอะพี่เพราะกลางคืนผมมองไม่ชัดนะ แต่ตอนกลางวันเราไม่เจออะไรสักอย่างเลยทุกคนตรงข้ามเนี่ยมันแบบเป็นป่าเขียวมืดทึบหมดเลยทุกคน แล้ววันก่อนเจอคุณยายใช่ป่ะนั่งซักผ้านี่เหรอ
ตรงนี้แหละ
นั่งสะบัดผ้าโป๊ะปักปับปับตรงนี้นะ แล้วก็เจอแกเดินไปทางนี้ โดยที่มีแค่ครึ่งตัวพี่ เฮ้ยเสียงอะไรดังลั่นเลย เขาคุยกันเหรอ ดังลั่นเลยอะ
ไม่รู้ทำอะไรกัน กูแปลกใจตั้งแต่คุณยายอะไล่กูออกมาจากจุดที่กำลังสั่งอะไรสักอย่าง
มันต้องมีอะไรแบบมีพิรุธสักอย่างเนี่ย นั่งต่อไหมหรือว่าจะกลับก่อน ไม่อยากให้มืดยังอันตราย
นั่นต่อแป๊บนึงแล้วแต่มึงปิดโทรศัพท์ก่อนเพราะว่าแบตเตอรี่จะหมด
โอเคพี่เราสองคนขอนั่งต่อตรงนี้ต่อแต่ว่าถ้าเรื่อง ยังไงจะขอดูก่อนว่าจะเจอหญิงปริศนาอีกหรือเปล่าพี่ ถ้าเจอจะรีบถ่ายต่อนะถ้าไม่เจอเราขอปิดกล้องทีนี้ก่อนเลยพี่แล้วก็ขอให้ลูกแก้วผิด ของพญานาคคุ้มครองเราทีทุกคนนะ ไป